Money Channel.
Read around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนและหนังสือน่าอ่านในรายการ Read Aloud ค่ะ
ช่วงเปิดเทอมใหม่แบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็คงจะปวดเศียรเวียนเกล้ากับเสียงบ่นของลูกๆนะคะ ว่า
ค่ะ
ไม่อยากไปโรงเรียนบ้างละไม่อยากอ่านหนังสือ ไม่อยากทำการบ้าน แล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ วันนี้รายการของเรามีตัวช่วยมาฝากค่ะ
ตัวช่วยที่พี่ย่อมบอกก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ เรียนยังไงให้เก่งสุดๆนะคะ หนังสือที่จะมาทำให้น้องๆเห็นคุณค่าของการเรียนนะคะ แล้วก็เผยเคล็ดลับพิชิต 5 วิชาสุดหินนะคะ อย่างสนุกสนานและเข้าใจได้ง่ายค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปทราบเคล็ดลับการทำให้เรียนเก่งนะคะ เราไปรู้จักกับบุคคลที่จะทำให้น้องๆเรียนเก่งขึ้นกันก่อนค่ะ
สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อเอิญ ฉันน่ารักแล้วก็นิสัยดีด้วยนะ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างคือ เรียนไม่เอาไหน นี่พี่ชายฉันชื่ออาร์ต เรียนเก่งแถมหน้าตาดี แม่ชอบเอาฉันไปเปรียบเทียบกับพี่บ่อยๆ ฉันอยากเรียนเก่งนะ แต่อ่านหนังสือไปก็ไม่เห็นคะแนนจะดีขึ้น ไม่มีเคล็ดลับที่ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นเลยหรอ
น้องๆหลายคนก็คงตกอยู่ในสภาพเดียวกับน้องเอิญนะคะ คืออยากเรียนเก่งค่ะ แต่ไม่รู้จะทำยังไง
แต่น้องเอิญโชคดีนะคะคุณผู้ชมที่มีรุ่นพี่ที่เรียนเก่งเขาแนะนำวิธีให้ตามไปดูกันค่ะว่าเขามีวิธีทำอย่างไรให้น้องเอิญเรียนเก่งค่ะ
แอบบอกนิดนึงนะคะว่าสิ่งแรกที่รุ่นพี่แจนทำก็คือ บอกน้องเอิญว่าทำไมต้องเรียนหนังสือค่ะ
ความจริงโตขึ้นหนูอยากเป็นนางแบบไม่เห็นต้องเรียนเก่งเลยสงสัยจริงๆว่าเราเรียนหนังสือไปเพื่ออะไร
อย่างนี้นี่เอง งั้นพี่จะบอกเคล็ดลับการเรียนข้อแรกให้ฟัง
เคล็ดลับแรกของพี่แจนคือจงสนุกกับการเรียนและตั้งใจเรียนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย โดยต้องค้นหาเป้าหมายชีวิตก่อน แล้วนำมาสร้างกำลังใจให้ตัวเอง อย่างที่เอิญบอกว่าอยากเป็นนางแบบ ซึ่งแค่มีรูปร่างหน้าตาดีก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งก็ได้ แต่ความจริงคนเป็นนางแบบต้องมีความรู้เพื่อใช้ติดต่องาน และถ้าได้ไปทำงานต่างประเทศ ยิ่งต้องใช้การพูดภาษาอังกฤษ ที่สำคัญการเรียนทำให้รู้ว่าแต่ละวันโลกเปลี่ยนแปลงไปถึงไหน ดังนั้นเราต้องตั้งใจเรียน ถ้าอยากทำความฝันให้เป็นจริง รวมทั้งมองการเรียนและการอ่านหนังสือให้เป็นเรื่องสนุก เราก็จะอยากเรียนหนังสือขึ้นมาเอง
นี่คือเคล็ดลับแรกที่สำคัญมากนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เรียนเก่งมักจะเป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเรียนอย่างสนุกสนานค่ะ
และคนเรียนเก่งส่วนใหญ่นะคะก็มักเชื่อว่าความรู้ทุกอย่างล้วนมีประโยชน์ค่ะและสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ
ไปต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่2กันเลยนะคะ ซึ่งพี่แจนจะช่วยให้น้องเอิญนะคะ พิชิตวิชาภาษาไทยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าพี่แจนจะช่วยน้องเอิญได้อย่างไร วันนี้มีสอบภาษาไทย คะแนนหนูห่วยมากเลย เราใช้ภาษาไทยอยู่ทุกวัน แต่ทำไมเวลาเรียนถึงยากนักล่ะคะ ศัพท์ยากเต็มไปหมด จนไม่เข้าใจเนื้อหาที่อ่าน แถมยังเจอหลักภาษายากๆอีก ถ้าจะให้ท่องจำทั้งหมด หนูก็ทำไม่ได้หรอก
นี่เอิญบอกเคล็ดลับเก่งภาษาไทยให้เอาไหม
เคล็ดลับของพี่แจนสำหรับการพิชิตวิชาภาษาไทยก็คือต้องอ่านหนังสือหลายๆประเภทแต่ไม่ควรจะอ่านแบบรีบๆเพื่อให้อ่านได้เยอะๆเพราะเราจะไม่เข้าใจเนื้อหาวิชาภาษาไทยต้องใช้ทั้งความเข้าใจและความจำไม่ว่าจะเป็นไวยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของประโยคเช่นคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำสันธานการผันวรรณยุกต์การสะกดคำรวมทั้งคำสุภาษิตหรือสำนวนซึ่งต้องจำให้ได้หลังจากทำความเข้าใจความหมายแล้วสุดท้ายอย่าลืมว่าการเขียนก็เป็นทักษะจำเป็นไม่แพ้การอ่านการฟังและการพูดดังนั้นถ้าอยากเขียนเก่งต้องฝึกบ่อยๆอาจเริ่มจากเขียนบันทึกประจำวันและเรียงความเมื่อฝึกเป็นประจำจะทำให้เรียบเรียงความคิดและเขียนออกมาได้อย่างเป็นระบบ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับ2เคล็ดลับแรกนะคะ ที่ช่วยให้น้องๆเรียนได้อย่างถูกวิธีและที่สำคัญช่วยให้เด็กนะคะ เรียนเก่งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
แม้จะทราบเคล็ดลับกันไปแล้วนะคะก็ใช่ว่าจะทำให้น้องๆเรียนเก่งขึ้นมาอย่างปุบปับโดยไม่ลงมือปฏิบัตินะคะแต่น้องๆต้องนำเคล็ดลับเหล่านั้นไปลงมือทำด้วยตัวเองอย่างตั้งใจค่ะ
ค่ะ ถ้าได้ลองทำและทำเป็นประจำนะคะ เราก็เชื่อแน่ค่ะว่าน้องๆจะสนุกกับการเรียนมากขึ้นนะคะ และเข้าใจสิ่งที่ครูสอนมากขึ้น และสามารถทำข้อสอบได้ทุกวิชาแบบชิวๆเลยล่ะค่ะ
นี่เคล็ดลับเพียง2ข้อเองนะคะยังมีเคล็ดลับในการเรียนเก่งรออีกเพียบทีเดียวค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่อยกลับมาอ่านกันต่อค่ะ Read around.